ไอ้เหี้ย
<laughs>
<laughs>
ดีนะยังยังไม่ทันเริ่ม cutscene แหมเกือบแล้ว
ว่ามันนานเนี่ยว่ามันนานมาก
<chuckles> เกือบลืมอัดแล้วนะเกือบลืมอัดแล้วนะเราอะ ดีนะยังไม่ขึ้น cutscene
ช็อกแช็กช็อกแช็กกันเนี่ยเดี๋ยวนี้
<chuckles>
<laughs>
Jeremy, we're just inside the northern gate.
ช็อกแช็กกัน หมดอะสามคนเนี่ย
Is the charge set?
พี่พี่นับ
ปอดทะลุกันหมดแล้วนะ
อ่า <chuckles> ว่าไงอยู่
ส สนามดิฟใหม่อยู่ตรงไหนอะ
ข้างๆเนอร์เบิร์กริงเลย
Whoa, don't say that shit.
หนูอยู่ตรงไหนอะ
It's bad luck.
อ่ะก็ทางเข้าไงทางเข้าเนอร์เบิร์กริงไงข้างๆกันเลย
ก็กระลาดไงกระลาด
อ๋อ
Shut up, man.
อืม
ทางเข้าเนลิงก็คือไอ้ตรงบนกระดาษใช่ไหม
I'm serious.
อ่าใช่ใช่บนกระดาษมันจะเนอร์เบิร์กริงมันจะอยู่อีกทางไอสนามนี้มันจะอยู่อีกทางนึงเป็นจุด
อ๋อมันเป็นประตู
warp เหมือนกัน
ใช่มันคือประตูโดเรมอน
อ๋อ
ใช่ประตูอืมไม่ใหญ่หรอกแต่ถามว่าสวยไหมก็สวยแหละ
มันใหญ่ไหม
ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่
โอเค
ปวดขาเหรอน้องสาว
อืม
เดินไปย่อ ไป
We've located the tanker.
ได้ยินเสียงโอ้โห
ไอ้เหี้ยตกใจ
เหี้ย
ตกใจ
มึงพุ่งมาอย่างนี้เลยเหรอ
ไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยขวาขวาขวา
โอ้โหมาถึงไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยทีเดียว
ไอ้เหี้ยตกใจเลยหันซ้ายไปปุ๊บแม่ง
ไอ้เหี้ยโยกหลบกูอีกไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเอ้ยตกใจหมด แม่ง อยู่ๆก็มา
มันเร็วจังวะ
I'm reloading!
เออ อยู่ๆก็มา
ทำไมซอมบี้มันเร็วจังวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มีกล่อง เออมีกับดักด้วย
แต่แรกเลยเหรอ
This is gonna slow the Zeke down.
ทำไมเอาแต่กูแต่ต้นเลยหลังรถหลังรถหลังรถมีอะไร หลังรถมีปืนยิงระเบิด
มันให้ทำอะไรอ่ะกดคัทเอาท์เลยเหรอ กดคัทเอาท์คืออะไรอ่ะกดเลยนะ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวมึงยังไม่ทันวางไอ้นี่เลย
เอา
mortar เลย ชิบหายแล้วกูต้องวาง mortar ตรงไหนเนี่ย ไม่มีที่วาง
เออไม่มีที่วางให้เนี่ย
แล้วมึงให้กูเก็บมาทำไมเนี่ย
I've
โอ้ยแดดมัน แยง
always wanted.
เฮ้ยแต่มัน
ตา
ทำไมมันเร็วจังวะซอมบี้ที่เนี่ย
ให้เปิด มันให้เปิดรถน้ำมันอ่ะผมว่ามันต้องมีอะไรแน่
หืม เฮ้ยทำไมซอมบี้มันเถื่อนจังวะ
อืมมันเร็วมากเลยอะ
นี่ไง ไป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 
ผมไปนอนแล้วฝันดีครับ
เออผลดีเดมอน
โอ้โห เสียงเสียงวงจัดเลย
โอ้ย
<chuckles>
อ๋อมันจะให้เราระเบิดหรือเปล่า
ข้างบนนี่ข้างบนมีกล่องสองกล่องด้วย
Get together!
อ้าว
อะไรกลับมาที่เดิม
มึงให้กูมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยอ๋อมาฝั่งนี้
อ๋อเมื่อกี้ผมไปเปิดน้ำมันเรียบร้อยแล้วไง
อืม
มันน่าจะให้ระเบิดถังน้ำมันนั้นนั้นนั้น
น่าจะเผาอ่ะเผาที่นี่เนี่ย
อืม นี่ไงอ๋อนี่ไงนี่ไงข้างบนมีนี่อ๋อ อย่าเพิ่งมีเวลายี่สิบเจ็ดวิรีบเปิดกล่องเร็ว
ตั้ง
มีรั้วไฟฟ้าเอ่อแปะตรงไหนดีวะ
นี่คืออะไรวะ
อ้าว
อืม อะไรอยู่
ทำไมสนามโตเกียวทำไมอยู่เข้ามาแค่คนเดียวเองอะรถไม่มาด้วยเหรอ
ไม่มา มันเหมือน Nürburgring ไง มีที่เก็บ
อ๋อแล้วรถมันอยู่ข้างนอกเหรอ
ใช่ ๆ ๆ มันมี มันมีที่เก็บที่เบิกข้างในด้วยนะยู ไม่เหมือน Nürburgring
เห็นละเห็นละ ลืมล็อกรถอีก อ๋อแล้ว พื้นไม่โหลดนี่
ก็อย่าเพิ่งเดินสิ
ปกติใช่ไหม
เออ ปกติ เราไปรีบเสียแล้วอะ
เห็นแต่แล้วเขาแล้วเขาจะแล้วเขาจะไม่ทำป้ายประ
โอ้ อืมอย่างเยอะไอ้เหี้ย
เขาจะไม่ประกาศในคอร์ดนะว่าอยู่ตรงไหน
หือ
เขาจะไม่ประกาศในคอร์ดว่าอยู่ตรงไหน
อืม
ได้
ไม่รู้สิ เขาประกาศแล้วว่ามีอยู่ที่ไหน
จัดให้ไอ้น้อง
แต่เขาไม่ได้บอกว่าต้องเข้าตรงไหน
อืม
โหซอมบี้ที่นี่แม่งเร็วมากอ่ะไอ้เหี้ย
ไหน
เออ
เร็วจริง
เร็วมาก
ไหนลอง ไหนลองดิสิ อนาคตอาชีพดิสมาตรงนี้ปะเนี่ย
อือฮึ อาจจะมีอาชีพแข่งดริฟต์ มีงานแข่งดริฟต์เกิดขึ้น
อ๋อ โอ้โหเร็วมากอ่ะยิงไม่โดนเลยอ่ะ
อืม หรือว่า หรือว่ากลางคืนแล้วซอมบี้มันเร็ว
มันออกมาแล้วไปทางซ้ายทางขวาเนี่ย
แล้วแต่
โค้ชข้างหลังมาเต็มเลย
อยู่ไทยขับเลนขวาเลนซ้ายแล้วกัน
เดี๋ยว
ฮะ
วาง Mortar ไม่ได้ทันได้ใช้เลยนี่หว่า
โอ้ นึกว่าตู้หมี โอ้ ก็ใหญ่อยู่นะ
ไม่ใหญ่มาก
มัน
เอาตรง ๆ ถามว่าใหญ่ไหม มันไม่ใหญ่มาก เพราะว่ามันวนเป็นวงกลม มันวนอยู่แค่นั้น
แต่โคตรโอ้โหแต่โคตรสวยเลยอะฟิวโคตรดี
หือ
เท่าไหร่วะเนี่ยแบบนี้ หมื่นเนี่ย
อะไรอะ ผมหยิบอะไรมา
ไม่ฟิลดีอะชอบ
มันให้ มันให้ผมใช้อะไรวะเนี่ย อันนี้
เห็นแล้วอยากพาสาวมานั่ง
เฮ้ยพี่เบิ้มมา
ฟัง
โอ๊ย ซอมบี้ติดบัฟ ซอมบี้ติดบัฟ
ฮาเลลูยา
ซอมบี้ติดบัฟ
ใครยิงปืนอะนึกว่าใครทุบโต๊ะ
นี่ไง ยิงกันอยู่นี่ไง สามคน
กูโดนเพื่อนยิง
นึกว่าใครทุบโต๊ะ
ไม่ ผมไม่ได้ยิง ผมยิงซอมบี้ข้างหลัง ซอมบี้ติดบัฟ ซอมบี้เขียวอะ
ไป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 
เฮ้ย สวยเอาเรื่อง สนามสวยนะ ทำเป็นเล่น
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ขอใช้นี่ก่อน
เดี๋ยวเติมกระสุนก่อนแล้วกัน
ไหนวะ อันนี้ไป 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 โอเค
ไป
โอ้ย ทำไมกูต้องเจอเซมิด้วยเนี่ย
กูวิ่งหลบ
มันเก็บได้ใช่ไหมพี่
หืม เก็บได้ เก็บได้ มีที่เก็บอยู่
ไม่ใช่ไม่เล่นเป็นสนามสวยนะ
ก็สนามมันสวย แต่ถ้าเกิดเทียบจริงๆมันไม่ใหญ่ เพราะว่ามันวนอยู่แค่นั้นไง
ถ้าแมปรูปใหญ่มันอาจจะมา
ถามไอ้โพ
เอ้า
อ่ะ
เดี๋ยวนะเขาไม่ทำไม่ใช่เหรอเขาซื้อมาไม่ใช่เหรอ
โอ้โห
ทำ
ว่า
ทำเอง ทำเอง ไอ้โพทำเองอันนี้
เอาไอเซโต้ที่เขาบอกอะไรอะ เขาสมไม่ได้ซื้อเออสรุปเขาไม่ได้ซื้อไอ้แบบไอเซโต้มาเหรอ
ฮะ ฮะ
ไม่ที่คนขายยังไงเขาบอกว่าแมปไอเซโต้คอซ่า
ตอนแรกบอกทำ
โอ้ fuck
ผมว่ามันต้อง
ไปได้ยินมาจากไหนว่าไปซื้อมา
มันต้องให้กดอะไรตรงนี้แน่นอนเลยวะ
ได้ได้ยินว่าเป็นแบบแบบไอโตคาซ่านี่คือแบบมีคนขายอยู่ไงในเน็ตอะ
ไม่เขาบอกแค่ว่าเป็น map loop ญี่ปุ่นทำเอง
อ้าวแล้วรถติดข้างทางไงเนี่ย อ้าว
อ่ะอ๋อแล้วแต่เวรแล้วแต่กรรม
เอาเอาไม่ขึ้นเหรอ
อืม
โอเคโอเคนะ
ขึ้นยากมันมีมันมีเหลี่ยมขึ้นอยู่แต่ขึ้นยาก
อะไร อืม
เดี๋ยวสไนหวย
เออนี่แหละร้อยนัด
ขอร้องเลย
ฉัน
Jumping into the ship tunnel.
ร้อยนัดฉันมาแล้ว
ไม่คุยทำเองได้ไหม
ลูกโม่
ยาวยาวซื้อได้ไหม
คิมเมอร์คิมเมอร์คิมเมอร์
ไหนไหน ฉันอยู่ข้างบน
ตายหานะ โหของเต็มเลยข้างล่าง
เหมือนเราจะได้เสี่ยงชีวิตกันนี่เอง
เดี๋ยว
Execute every last
เราไม่รอกันแล้วอ้าว
Take that.
อ้าว ทำไมไม่รอฉันเลยแต่ละคน
โอ้ยกูติดเชื้อได้ยังไงเนี่ย
ทำไมไปไม่รอฉันเลยฉันโดนนับถอยหลังแล้วเนี่ย
เหี้ยอะไรวะเนี่ย เวลาอูกูชิบหายอีกแล้ว
อ้าวฉันโดนวาร์ปมาแล้ว
คนมาเรียก
<laughs>
มันเล็กจริงเหรอพี่
โทษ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 
นี่ มีขับรู้สึกว่าแม่งกว้างที่หายไปเลยตัววันเนี้ย
มันเล็กเอาตรงๆมันก็ไม่ได้ใหญ่นะ
หนูขับตกสะพานไม่หรอก
ยูขับช้า
อืม
ไป
เนโดสะพานเมืองจีน
ถามว่าใหญ่ไหมมันใหญ่ก็จริงเว้ยแต่มันไม่ได้ใหญ่มากไง
ก็พอดิฟได้อยู่แหละ
อืม
ไม่เหนื่อยมาก
อืมวอลสีแดงกูนึกว่าให้เก็บ
ยิงทิ้งได้ไหม
มันพูดเฉยๆนะ
อ๋อ
We found where they're getting in. Big tunnel.
ไม่แต่มันน่าแข่งรถอยู่นะ
อะไรวะเนี่ยอ๋อลูกซอง
มีทางโค้งมีอะไร
ลูกซองออโต้
น่าแข่งรถไอเนี่ย
อ้าว
รถแรลลี่อะ
อ้าว
แล้วมันบอกเลย
นะเอามาทำบ้าอะไรรถแรลลี่รถแรลลี่มันก็ต้องไปแข่ง
ไม่ใช่แรลลี่ไม่ใช่ไม่ใช่รถเขาเรียกโกคาร์ทเออ
Grab that flashlight.
โกคาร์ท <chuckles> เออ
น่าสนใจนะ
อืม
ไปฉาย
เออเออโกคาร์ทใช่แข่งโกคาร์ทอันนี้แหละ
นะ อืม
ได้ฟิล
ไหนนะมันให้หาอะไรวะ Explosive ให้หาระเบิด
อ๋อแล้วมัน
โหโคตรมืดเลย
มันเก็บ ส่วนมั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 นให้เก็บเหรอ
นี่ไงผมมีไฟฉายอยู่
ใครจะฉายอ่ะ
นี่ไง
โอ้โห แล้วเห็นแค่คนเดียวด้วยนะ
อ๋อ
ใช่เหรอ
อ๋อ เออ อ้าวแล้วมันเก็บตรงไหนอ่ะเอ้ยเลียวรอด้วยมองไม่เห็น
โอ้ยอย่างมืด ซอมบี้มาแล้ว
มองไม่เห็น
ลำบากจัด
นี่แหละโชค
หมดแล้วหมดแล้ว
โชคโชคดี
อ่ากูโดน
โชคดีกูมีปืนร้อยนัด
แดงแดงไอ้แดงแดง
กูมีปืนร้อยนัดกูมีปืนร้อยนัดกูสาดกูสาดแสงไฟได้กูสาดแสงไฟให้เพื่อน
เฮ้ยตัวระเบิด
อ้ายวิ่งมาหากูด้วยโอ้ย ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่มา reload แป๊บ reload แป๊บ
เฮ้ยกูโดนอะไรเนี่ย
มีหนูมีหนู มีหนูหนู
อ้ากูโดนหนูกูโดนหนู
ช่วยอยู่ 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 อ้าว กูโดนหนูด้วย โดน
โอ้ยเฮียอะไรวะเนี่ย
มืดชิบหาย โอ้ย แล้วเสือกไฟฉายไปแค่อันเดียวด้วย ลีโอ เช็คห้องก่อน
ขวาขวาเดี๋ยว
เช็คห้องก่อน เช็คตามห้อง โอ้โห
The explosives should be down here.
มี
นี่คือการฝึกความ สามัคคี อย่างยิ่งยวด
Be something.
แม่งเลย โอ้ย อ่ะ
กระเป๋า
อันนี้ไป เอานี่ไป
Give me a sec!
โอเค
เฮ้ยไฟอยู่ไหนวะโอ้ยมองไม่เห็น
เออ เอ้ยลีโอ รอด้วย
โยอยู่ไหน
<laughs> เหมือนชิบหาย แม่งเอ้ยคน
เฮียอะไรวะเนี่ย
เหี้ยอะไรวะเนี่ย มึงไม่เอาไฟฉายมาเยอะๆวะ มึงเอามาอันเดียวทำไม เฮ้ย มี มีไหม มี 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 มี
ก็คือลีโอเดินมาแล้วไม่รู้กูเดินตามลีโออย่างเดียว
ลีโอ ลีโอ
ไหน
เคลียร์ก่อน นี่ไง นี่ไง คือ
ขนาดซอมบี้ยังมองไม่เห็นอะ
คือ เออ ข้างหลัง ข้างหลังตัวติดเชื้อ
สภาพ
ตัวติดเชื้อ ตัวติดเชื้อ โอ๊ย โดนตะครุบ Help me โอเค โอ้โห ตัวใหญ่อีก reload reload อยู่ reload อยู่ โอ้โห แม่งลำบากชิบหายเลยด่านนี้ ไป
อ้าวไอ้เหี้ยกูตกใจมึงมายืนเหี้ยข้างหลัง
เย้ย
ไป
ไอ้ลาอู
แม่งเอ้ย ลำบาก ไอ้ด่านเนี้ย เล่นคนเดียวน่าจะสบายกว่า <laughs> มีอะไรอันนี้ไงระเบิด
ไอ้เหี้ย
ระเบิด เจอแล้ว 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 เก็บแป๊บ เหลืออีกลูกนึง
I've got explosives!
อีกลูกนึงตรงไหนอะ
ด้านล่าง
โอ้โห เหี้ย เออ ลีโอรอด้วย มองไม่เห็น โอเคไป
Grab the explosives!
ทางนี้ ทางนี้ บันไดอยู่นี่
ไป
Jeremy, what was the logic storing the explosives down here?
โอ้ย เสียงมาเพียบเลย ข้างหลัง
ให้ดูแล้วสับตามลีโอแล้วเดี๋ยวมองไม่เห็น
<laughs>
ออกแล้วออกแล้ว
โอ้ โห ทำไมมึงเอาไฟฉายมาแค่อันเดียว
ฮ่า
แม่งเอ๋ย คนมีตั้งเยอะแยะ มึงเอา เอ้ย ลีโอข้างหลัง <laughs>
จริงแล้วนะแต่ไม่ทัน
เดี๋ยวนะ แป๊บนึง แป๊บนึง รอแป๊บ รอแป๊บ เก็บกระเป๋าก่อน เสียดายของ โอเค มาแล้ว มาแล้ว
เออ
เฮ้ยเหนื่อยอ๋อต้องระเบิดตรงนี้
Explosives set in the tunnel.
อ้าวเดี๋ยวนะกูเป็นคนเก็บอันนึงไม่ใช่เหรอทำไมลีโอทำไมลีโอแปะสองอัน
ไม่สโลว์แปะอันหนึ่ง
เออเออทำไมสโลแปะกันยังไง <laughs> ทำไมพี่จะโดมีซีโฟผมอ่ะ
แล้วกูโดนเต็ม
อ้าว
อ้าวอ๋อปิดทางปิดทางเข้าโอ้
สุด ตกใจ
นี่นี่ทางนี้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  จ้าเอ
Please be good.
เราต้องปีนบันไดขึ้นไปใช่ไหมเนี่ย โอเคนะ ไปละ อ้าว fast travel เฉย อืม เดี๋ยว เสียงใครอ่ะ
ๆอ๋อผู้รอดชีวิตว่ะ
ไม่น่ารอดแล้วมั้งเมื่อกี้ซอมบี้ยังจะบุกขึ้นมาอยู่เลยเนี่ย
เราเป็นฮีโร่อีกแล้ว
โอ้โหลานกว้างอย่างนี้ นี่แหละลานปะทะ
They're coming through that gate. Close it up!
เอาเลยเหรอ่ะ
อ๋อ close the gate ต้องปิดประตู แป๊บนึงนะ ผม reload อยู่
มึงจะมาพร้อมกันไม่ได้นะไอตัวติดเชื้อกับไอตัวใหญ่นะ
<laughs> นั่นดิ โอเค
น่าเกลียด
ปิดประตูแล้ว เดี๋ยวปิดประตูปุ๊บมันน่าจะมีเวลาให้เราไอ้นี่มั้ง ทำอะไรล่ะ อุ้ยตกใจดีโอแม่ง นึกว่าซอมบี้เดิน reload แป๊บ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  แม่งแห่มาจังเลย
I was born for this. We gotta get that gate closed.
ไอ้ราอูมึงถอยมา โอ้ย reload มันบอกให้ไปไหนอะ เราต้องไปข้างล่างป่ะ ใช่ไหม
อืม
Lurker! Incoming! Scratch one lurker!
ทางไหนวะ อ๋อ ทางนี้ อ๋อ ไฟฟ้ามันดับ
นี่ไงไอตัวเนี้ยที่ผมบอกมันต้องได้ใช้
Gate should have power.
อืม
อุ้ย
I'm heading back up.
ไป เรากลับเถอะ โอ้โหเพียบเพียบเลย
Great!
Weapons empty!
ข้างหน้าเคลียร์ข้างหน้าเคลียร์ วิ่งกลับเร็ว
กระสุนหมดแล้วมาแล้ว
เอ้ย เดี๋ยวนะมันมีมันมีตอนแรกมันมีกล่องเห็นกล่องอยู่ข้างล่างไม่เห็นแล้วกล่องอยู่ตรงไหนว่าทางไปหากล่อง เนี่ย
Fucking gate, man! It's still open!
ไม่กล่องมึงอยู่ตรงไหนทำไมมึงมาอยู่ใต้ตีนทางเดินมึงอยู่ไหน โอเคประตูปิด กระสุนหมดแล้วด้วยชิบหายแล้ว
ใช่
กล่องกระสุนนะ
หมดแล้ว
Heads up!
อ๋อกล่องกระสุนอยู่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 
Bomber! Head counts before we move out!
อยู่ข้าง ล่างเรา
จบ
ชิบหายแล้วกูจะไปยังไงเนี่ย
จบตรงนี้
นี่ป่ะนี่ป่ะทางนี้ ไปทางนี้ไปทางนี้
เสียงระเบิด
ไปต่อเลย
Regroup now!
เหมือนได้ยินเสียงจิ๊ดจิ๊ดเมื่อกี้
นั่นไงนอนอยู่ตรงนั้นนะมันมี marking อยู่นะ
On me.
นี่ป่ะตรงนี้ป่ะเอ่อตรงนี้มีร้อยนัดร้อยนัดร้อยนัด
Just what I always wanted.
ตอนนี้กูอยากได้กล่องกระสุนนะกล่องกระสุนกูอยู่ไหนอ่ะ เออแต่ไม่ให้กูขึ้นไม่ให้กูลงแต่ให้กูขึ้นเฉย
มีกล่องเขียวอีกแล้วว่ะ
เอ้ยนี่ไงกล่องกระสุน
Oh shit. How are they gonna know when to fire?
กล่องเขียวมันน่าจะเอามาแทนกล่องคอนเทนเนอร์ป่ะ เนี่ย carbine rifle โอเคจะเต็มละ เรียวใช้พยาบาลไหม ตรงนี้มีตรงนั้นมีกล่องมีมีกระเป๋าอยู่อันนึง
Bull in the ring!
เดี๋ยวนะ
พี่ยักษ์มาพี่ยักษ์มา
เอา
Woo!
เอา
That's got a kick to it!
ไปไหนของมันวะ
We're going to need this. Incoming! The mortar is ready!
จุดไฟละ
They're climbing! Hit the thing!
Screamer ตรงไหนเอ่ย
ตายแล้ว
I'm reloading!
ชิบหายข้างหลังนี้
Damn, I'm cold-blooded. That bull is down!
หมอท่ารายงานนี้
They're fucking climbing!
ใช้สวิตช์อะไรเอ่ย น้ำมันเหรอ ปล่อยน้ำมัน จะเผาแหละ
That's all you got? They're climbing! Hit the base! I was saving this just for you!
โอ้ยกระสุนหมด โอ้โห เพลง เพลงโคตร epic <coughs> มาดิ มา มาพวกมึงมา มาให้หมด มาให้หมด เอ้ย โอ้โห กดใช้สวิตช์เร็ว ใช้สวิตช์เร็ว เออ
You'll do.
มันให้ทำอะไร
เนี่ย Find the full อะไร flame info air
Oh Lord, please let that stir crazy son of a bitch
ยิงแล้ว ยิงแล้ว
โอเค นั่น ไง
Gaspard see our flare.
โอ้ นั่นไงยิง โอ้โห ยิง missile ถล่ม
หูอื้อเลยสัตว์
รีบถล่มพวกแม่งเร็ว เฮ้ย โอ้ยเหนื่อย
ตาแฉะ
So, theoretically,
โอ้โหด่านนี้ ด่านนี้แม่งมันจริงนะ แต่แม่งเหนื่อยจัด เลย
I'd say now would be the time to drink.
เหนื่อยโคตรๆเลยด่านเนี้ย
In the machine room, hypothetically. Just leave your shoes outside.
โอ้ย โอ้ยเมื่อย
ในที่สุดเราก็ผ่านไปได้นะ
โอ้ เฮ้ยโคตรเมื่อยเลย โคตรเหนื่อยอะด่านเนี้ย โอ้
กี่ชั่วโมงวะเนี่ย
อืมมาได้คลิปลงยันอาทิตย์หน้าลีโอ โอ้ดูผมฆ่าไปดิ
พันตัว
ผมไปยิงอะไรเยอะแยะว่าห่าง ห่างกับลีโอตั้งสี่ร้อยตัว มันน่าจะ